มาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม AnyDesk นะครับ ควบคุมระยะไกลผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ให้เข้าที่ Google พิมพ์ AnyDesk นะครับ ANY ANY ปกติพิมพ์ ANY มันก็จะขึ้น Desk ต่อมาให้เรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ AnyDesk ครับผม Download now ตัวช่องที่ 2 นี่นะครับ ตัวที่ 2 Download now นะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลดให้เรานะครับ สังเกตตัวดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมุมด้านซ้ายของจอภาพครับ ตัวนี้นะครับ จะมีการดาวน์โหลดอยู่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จะเป็นไอคอนสีแดงๆให้เราคลิกเลือกเลยครับ คลิกเลือก เสร็จปุ๊บตามด้วยกล่องแดงๆนี่ครับ install นะครับ ติดตั้งเพื่อให้มันไปอยู่บนหน้าเดสก์ท็อป ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรครับ ก็กดสีแดงไปเลยครับ accept now นะครับ หลังจากนั้นรอแป๊บเดียวครับ ขั้นตอนนี้ให้เราตอบรับนะครับ กดเลือกที่ installation install นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดหน้าจอลงมาครับ มันจะมีโปรแกรม AnyDesk อยู่บนหน้าจอนะครับผม สีแดงๆเนี่ย ให้ลูกค้าดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็แจ้งหมายเลขนะฮะ ตัวหมายเลขชุดนี้กับช่างนะครับ แล้วช่างเขาก็จะนำหมายเลขเนี้ยครับ เข้ามารีโมทให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ หมายเลขที่ได้ก็คือ 1160 557916 หลังจากที่เราแจ้งหมายเลขให้ลูกค้าช่างแล้วนะครับ ทางช่างเขาก็จะคีย์หมายเลขเราเข้าไปนะครับ ทีนี้จะมีกรอบนี้ขึ้นมาครับ นั่นหมายความว่าทางทีมช่างครับเขาเข้ามาละ แต่เราต้องตอบรับเขาก่อนครับ ก็คือกดไปที่สีเขียว แต่ก่อนที่จะกดสีเขียวนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้ Full Access นะครับ ให้ทางช่างเขาก่อน เขาจะได้เข้าไปปรับตั้งค่าได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้เราตอบรับแล้วครับ ช่างก็สามารถเข้ามาควบคุมหน้าจอเราได้ สังเกตว่าที่หน้าจอผมไม่ได้ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดอะไรนะครับ ทางช่างก็จะเข้ามาแก้ไขปรับตั้งค่าต่างๆให้นะครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับผม